สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆกนกพร คนรักว่าน KNP Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนมารู้จักกับต้น ไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มี กิ่งก้าน สาขามากมาย ต้นนี้นะคะ คล้ายๆปะการัง สวยงามนะคะ เจ้าต้นนี้ก็คือต้นพญาไร้ใบ แต่จริงๆก็มีใบนะคะ เห็นใบเล็กๆสีชมพู สีชมพูอ่อนๆ นั่นนะคะคือใบนะคะ ใบเล็กๆของเขา ชอบแดดนะคะ ชอบแดดเป็นไม้ อวบ น้ำนะคะ เป็น ทรงกลมนะคะ ทรงกลม อีกชื่อหนึ่งก็คือ Pencil Cactus นะคะ Pencil Cactus สวยงามนะคะ นี่ได้ตัดกิ่ง ออกมาปักชำอีกได้อีกหนึ่งกระถางนะคะเนี่ย นี่ กิ่งตรงนี้ของเขานะคะ ตัดออกมา ต้นแก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะมียางด้วยนะคะ กิยางเขาก็เป็นสมุนไพรนะคะ มีประโยชน์ ใช้กัด หูดด้วยนะคะ ใช้กัดหูด ก็จะมียางสีขาว สีขาวเหมือนน้ำนม ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ใครที่แพ้ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ถ้าโดนผิว อาจจะระคายเคือง ส่วนยางของเขาก็ใช้นำมากัด หูด วันละสองครั้งเช้าเย็น แต่ต้องสะกิดให้เป็นแผลก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ ยางของเขา หยดทาไปนะคะ ที่ ที่หูดนะคะ เขาจะมียาง ต้องระมัดระวัง อย่าให้เข้าตาด้วยนะคะ ระวังอันตราย ก็นี่ก็จะเป็น ส่วนยอดของเขา สี เขียวอ่อนๆ ส่วนใบก็จะเป็นสีชมพู สีเขียวอ่อน สวยงามนะคะ ส่วนนี้ เขาจะมียางเนาะ ถ้าเด็ดแล้วจะมียางออกมา ยางสีขาวๆ ยางน้ำนมเนี่ย เอาไปทาแต้ม ที่เราเป็นหูดเนาะ มีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะคะ แต่ว่า ไม่ขอเน้นนะคะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆศึกษา ศึกษาทาง อินเทอร์เน็ตดูนะคะ นี่ยางของเขา จะเป็นสีขาวน้ำนม ประมาณนี้ ใช้ตัด ตกแต่ง มุมบ้านได้สวยงามนะคะ ที่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่แยกออกมาจากต้นแม่นะคะ ก็มาใส่ กระถาง เก๋ไก๋สวยงามนะคะ เอาไม้ค้ำไว้เล็กน้อยเพราะว่าเขายังไม่ทรงตัว ทรงตัวเองยังไม่ได้นะคะ เพราะว่า หนัก กิ่งนี้จะสีเขียวอ่อนนะคะ สวยงาม เพราะว่าเขาไม่โดน บางช่วงเขาไม่โดนแดดเนาะ ส่วนไหนโดนแดดก็จะเป็นสีสันสดใสนะคะ แบบต้นนั้น นี่ก็ได้หลายกระถางอยู่นะคะ ที่แยกออกมาจากกิ่ง นะคะ สวยงามนะคะ ส่วนประโยชน์ทางสมุนไพรก็ ยังไม่เคยใช้กับตัวเองโดยตรงนะคะ เขาบอกว่าใช้ ใบและรากตำพอกริดสีดวงทวาร ส่วน อื่นๆยังไม่เคยทดลองนะคะ ทาแก้หูด ยังไม่เคยทดลอง เพื่อนเพื่อนเพื่อนท่านใดมีประสบการณ์ก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ก็นำต้น พญาไร้ใบ เพราะว่าเขามีใบน้อยๆ มีใบน้อย จนต้องเรียกพญาไร้ใบ เข้าใจตั้งชื่อเนาะ สวยงามน่ารักเก๋ไก๋มาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ต่อไป ขอบพระคุณ และพบกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ